วันนี้เราก็มาพบกับ New Twin หกห้าศูนย์ นะครับ โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม รถที่เคยสร้างยอดขายถล่มทลายมาแล้ว ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกครับ มันจะเจ๋งยังไงไปชมกันครับ มาเริ่มกันที่ประกับแฮนด์แบบใหม่ ปลอกแฮนด์แบบใหม่ ก้านเบรกก้านคลัตช์แบบใหม่ ไฟหน้า แอล อี ดี สำหรับเครื่องและชุดท่อเป็นสีดำแบบ Ceramic Coat ไฮไลท์สำคัญนะครับ ชุดล้อแม็กทั้งหน้าและหลังอลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบแปด ต่อมานะครับ ที่อยู่ตรงหน้าของผมก็คือ Continental GT หกห้าศูนย์ โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สายซิ่งสายคาเฟ่ต้องคันนี้เลยครับ และที่ต่างจาก Interceptor นะครับ คือชุดแฮนด์หน้านะครับ เป็นแฮนด์แบบ cafe racer ครับผม และเบาะทรงตูดมดเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับรุ่นก่อนปรับโฉมปี สองพันยี่สิบสาม โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้นะครับ เรามีเงินสนับสนุนออกรถสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และสำหรับโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราแถมฟรีประกันรถหาย พร้อมโปรโมชั่นอีกมากมาย แล้วพบกันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม บูธ Royal Enfield ครับ